สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะคุณจิ๊บ
อยู่โคราชค่ะพี่เอ
โค
๋
ราชนะคะ มาทำอะไรคะเนี่ย
ส่งมอบรถอีกแล้วค่ะ
ส่งมอบรถนะคะกับ Cayenne นะคะ บอกเลยนะคะสำหรับ Cayenne Coupe คันนี้เป็นสีพิเศษค่ะ เดี๋ยวมาชมนะคะ เป็นสีพิเศษที่คันแรกๆในประเทศไทยนั่นเองค่ะ มารอชมกันนะคะ นี่เลยค่ะท่านเจ้าของ ค่ะ คุณอิมสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณอิมนะคะ เป็นลูกค้าของเรานะคะที่ ซื้อรถกับเราเนี่ยคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่ละคะคุณอิม
ที่สามครับ
คันที่ 3 แล้วนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กัน
ครับ
เนาะแล้วก็อ่ะนู่นเลยค่ะ เดี๋ยวมาชมเลยค่ะคันนี้เนี่ยคุณอิม config เองเลย
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาชมนะคะคันนี้เป็นสีอะไรอ่ะคุณแอม
คันนี้เป็นสี Cashmere Beige Metallic ครับผม
ค่ะ และข้างในนะคะเป็นสี Crayon ด้วย
ใช่ครับ
นะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะสำหรับสีนี้ใครมองผ่านๆจะนึกว่าเป็นสี Crayon แต่จริงๆไม่ใช่นะคะคันนี้เป็นสีพิเศษนะคะที่ จะออกประกายทองนะคะ ออกประกายชมพูทองอย่างนี้ดีกว่านะคะ
ใช่ครับ
เป็นสีพิเศษจริงๆ ที่เอ๋ก็ไม่กล้าพูดว่าเป็นคันแรกในไทยหรือเปล่า แต่คันแรกๆในประเทศไทยแน่นอนเพราะเอ๋ยังไม่เคยเห็นเลยนะคะเพิ่งเห็นคันนี้คันแรกแล้วก็ลูกค้า config นะคะ แล้วก็รอรถนะคะ จนกระทั่งมาวันนี้นี่เองค่ะ
คันนี้ได้เบรกเซรามิกด้วยนะครับ
เห็นไหมคะว่าพอโดนแสงเนี่ยคือมันจะออกแบบว่าทองทองหน่อยๆเอามาชมค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ทองแบบสมัยก่อนนะ มันจะออกเขาเรียกว่าทองอมชมพูนะคะ ผสมขาวขุ่นนะคะ มันหลากสีผสมกัน ถ้าวันนี้มันมีแดด คือวันนี้มันไม่มีแดดเพราะว่าฝนมันตก ถ้ามีแดดนะกลางวันเนี่ย มันจะเห็นเลยว่ามันจะออกประกาย ทองเล็กน้อย แต่บอกก่อนว่าสีนี้ตอนนี้ถ้าสั่งใหม่และ config รอรถประมาณ1ปี1ปีไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ในเรื่องของชิปอะไรที่มันขาดตลาดนะคะ อย่างไฟหน้าตอนนี้ Cayenne ก็ขาดตลาดแล้วสำหรับตัวไฟหน้าไอตัว PDLS Plus นะคะ ก็คือระบบตัวอะไรนะ
เมทริกครับ
Matrix Line นะคะที่ เป็นตัวที่ไฟที่อัจฉริยะตอนนี้ในใบ config รู้สึกจะไม่มีแล้ว
ไม่ได้แล้วครับ config ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่า ชิปอิเล็กทรอนิกส์ขาดตลาดนั่นเองค่ะเอาละค่ะ คุณอิมเชิญค่ะ คุณอิมและคุณอะไรนะ
คุณนิดครับ
คุณนิดอ๋อคุณแม่เข้าบ้านแล้วเหรอ
เดี๋ยว เลื่อนรถลงมาก่อนดีกว่าครับ
เลื่อนรถลงมาเลยค่ะ สวยไหมคะคุณอิม
สวยมากครับ
เคยเห็นตัวเคยเห็นคันจริงหรือยังคะคุณแอมคะขอไมค์ค่ะ ค่ะ คุณอิมทำไมถึง config มาเป็นสีนี้อะคะ
เพราะว่าผมคิดว่ามันสวยเนาะเป็น Cashmere Beige ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่
ค่ะแล้วก็ข้างในก็สีสวยด้วย
ครับผม <chuckles>
match มากนะคะ
ครับ
รอรถมานานแค่ไหนคะคันนี้จองไว้
ประมาณ
8 เดือนได้ไหม6 เดือน
ส 8 เดือนครับประมาณ 8 เดือนใช่ครับ
8 เดือน นะคะ ตอนที่คุณอิมจองกับเราเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยในเรื่องของชิปอะไหล่มันยังไม่ขาดตลาดนะคะแล้วก็ในเรื่องของ โควิดก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ถึงขนาดที่ทำให้ ชิปขาดตลาดก็เลยกำหนดรับรถอยู่ที่6เดือนแต่ว่าอันนี้ก็คือ late มา2เดือน
ครับ
นะคะแต่คุณอิมเนี่ยต้องขอบคุณจริงๆคือเข้าใจเหตุผลว่า รถ delay เพราะอะไรนะคะแต่ข้อสำคัญคือ AEY Auto Import คือจองไปเมื่อ6เดือนที่แล้ว8เดือนที่แล้ววันนี้มานะคะต้นทุนก็สูงขึ้นแต่ว่าเราถือว่าลูกค้าจองกับเราตั้งแต่แรกเราไม่มาปรับราคาอะไรขึ้นเลยนะคะก็คือลูกค้าน่ารักแล้วก็ลูกค้าแบบยินดีรออ่ะชมกันค่ะคุณอิมคะเชิญค่ะ สวยคุณอิมเคยเห็นของจริงแล้วหรือยังคะถึงเลือกสีนี้แต่แรก
อย่างจริงๆก็อย่างนะพี่เพราะว่าเห็นแต่ที่ยูทูบมันมีสีนี้แต่ว่ามัน
อ่าฮะ
ทำไมสีมันแปลกๆเนาะมันถ้าสว่างมันเยอะมันสีจะเปลี่ยน
อ่า ใช
นั่นแห่ละทำไมคิดว่าน่าจะสวยนะพี่ <chuckles> ครับผม
อ่าฮะค่ะนะคะ เอาเป็นว่าถ้าตอนสว่างคือถ้ามีแดดนะคะสีจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะจะออกแบบประกาย
ใช่ครับ
ออกประมาณสี Crayon ผสมอมทองอะประมาณนั้นนะคะและข้างในค่ะมาชมเลยนะคะว่าข้างในเลือกเป็นสี
ครับ
Crayon แล้วก็ตกแต่งด้วย สีทองนะ
ใช่ครับ
ค่ะมาชมเลย อันนี้เห็นพร้อมกันเลยนะ
ครับผม
ค่ะพร้อมกับท่านคุณอิมเห็นพร้อมกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะเพราะว่าเพิ่งเห็นรถตั้งแต่ซื้อรถเรามา3คันเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นซื้อตั้งแต่ที่สมัยที่สาขาโคราชยังไม่เปิด
ใช่ครับ
ซื้อที่ กรุงเทพโดยคุณอิมไม่เคยไปโชว์รูมเลยหรือเปล่า
ครับผม ใช่ครับไม่เคยครับ <chuckles>
<laughs> ไม่เคยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือคุณอิมเนี่ยใช้วิธีโอนเงินอย่างเดียว
<chuckles> ใช่ครับ
ใช่ไหมคะทำไมถึงมั่นใจ AEY อะคะ
เพราะมันก็ควรติดตามพี่มันเยอะแล้วนะพี่ก็ได้มัน
อ่าฮะ
ก็ออกมันชัวร์ไงพี่ครับ <chuckles>
อ๋อค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผม
คุณอิมติดตามพี่เอ๋มานานแค่ไหนละ
ก็ประมาณปีกว่าๆประมาณ2020 ใช่ 2020ประมาณ2020
2020 อ่ะฮะปีกว่าโดนไป3คันเดี๋ยวติดตามต่อไปเรื่อยๆนะจะได้โดนอีกหลายๆคัน <laughs> ค่ะนะคะนี่เลยค่ะอุ้ยข้างในสวยมากเลยคุณอิม
ครับ ครับผมได้ครับ ครับ
โอ้ข้างในสวยอ่ะ คุณแอมอธิบาย option ไปในตัวเลย
ครับ คันนี้
ข้าง
ภายในจะเป็นสี Crayon ตัดกับสี Graphite Blue เป็นสีน้ำเงินนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ
เดินด้าย Crayon นะครับ ดูดิดูนะครับ ตรงนี้ฮะ
อือฮึ
เดินด้าย Crayon
ค่ะ
สวยมากครับผม เครื่องเสียง
ค่ะ
Bose เบาะ 18 way
ค่ะ
ครับผม หน้าปัดครับ
คุณอิมชมพร้อมกับคุณแอมได้เลยค่ะ
หน้าปัด
ครับ
เป็นสีทองนะครับ ดูสี belt ดีกว่าครับ ดูสี belt นี่สี belt ครับ เป็นสี Mojave Beige นะครับ สวยมากนะครับผม
ละลายหมดแล้ว
ลองดูกว้างๆนิด
ใคร
ไปรอตรงนู้น
นึง
เปิด
เดี๋ยวหนูไปส่งให้
นะครับผม
ไม่เป็นไรใครเปิดไอ้นี่
ฮะ
ใครเปิดเพลง
ไอ้แอม พี่ไปรอนู่นก็ได้หนูไปส่งให้
คันนี้นะฮะจะมีแพ็กเกจ
ไม่บอกไปสะกิดแอมไม่เปิด เพลง
Sport Chrono ด้วยก็จะมีนาฬิกา นะครับ แล้วก็เป็นตัว PCM ที่อัปเดตใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม PCM ตัวใหม่แล้วนะครับ
อ่ะ ดับ
เดี๋ยวมาดูท้ายรถดีกว่า นะครับ เดี๋ยวมาดูท้ายรถกันดีกว่า
โอ้ยขอบคุณมากครับ
เอา
อ้าวลมแรง
ลมแรงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
ไฟอยู่ในใจ
ครับ
Day to you เต้นเป็นบ้างเต้นแบบเซิร์ฟมา
ขอบคุณจริงนะครับ
<laughs> นะคะเนื่องจากว่า คุณอิมนะคะเป็นเมื่อวานเป็นวันคล้ายวันเกิดคุณอิมแต่เมื่อวานเราเอารถมาส่งไม่ทันเพราะว่า
ครับผม
ในเรื่องของการตรวจสอบต่างๆนะคะ
ครับ
เราก็เลยอยากจะทำให้เรียบร้อยก็เลยบอกคุณอิมว่าเดี๋ยวขอมาส่งวันนี้แต่เราไม่ลืมแน่นอนค่ะ
ครับ
ถือว่ามาอวยพรวันเกิดย้อนหลังนะคะคุณอิมค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณครั
นะคะเฮงเฮง
บ
รวยรวยปังปังนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้เลยค่ะ
อ่า
<laughs> พอดีว่าลมแรงเนาะ
ใช่
<laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวถ้ายังไง นะคะเซอร์ไพรส์วันเกิดค่ะ <laughs> ติดตามมานาน
ครับ
คิดว่าจะโดนไหมเซอร์ไพรส์ ไม่คิด
ไม่รู้ไม่คิดครับ
ไม่คิดนะคะ และข้อสำคัญนะคะ วันนี้เรามี ปกติเราจะมีเป็นช่อดอกไม้มาให้แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงของโควิด
ครับ ครับ
เราของสดเราควบคุมไม่ได้ ก็เลยเอาดอกไม้มาให้ปลูกกันที่นี่เลยค่ะ ปลอดภัยนะคะ
ครับ
อันนี้เราปลูกเองด้วย
เป็นต้นกุหลาบเราปลูกเองด้วยค่ะ ปลูกเองเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวอันนี้ให้คุณแอมเอาไปเก็บก่อนเอาไปวางนะคะ
กุหลาบ
ค่ะ เดี๋ยวอันเนี้ยดอกไม้เดี๋ยวเราไปให้ข้างหน้ารถเดียวอ่ะนะคะ
ได้ได้โอเค
คุณจิ๊บถือไปก่อน <laughs> เอาละค่ะถ้างั้นนี่เลยค่ะ Happy Birthday แด่คุณอิมนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เราไปหน้ารถกันก่อนเลยค่ะ ได้ค่ะ ใช่ใช่
มา
เดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับคุณอิมแล้วก็คุณนิดเลยค่ะ เชิญนิดนึงนะคะ ค่ะ นะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ
ครับ
ซื้อ3คันไม่เคยเจอกันเลยเชื่อไหม เจอกันคันนี้นะคะ ถือว่าคันที่3เนี่ยถึงได้เจอกัน เพราะว่าช่วงที่ตอนที่คุณอิมซื้อเนี่ยคันแรกเป็นรถรุ่นไหนคะ
ครับ Alphard ใช่ไหมครับ
Alphard นะคะ
ครับผม
คันแรกนะคะเป็น Alphard หลังจากนั้นมาคันที่2เป็นรุ่นไหนคะ
เป็น Mustang ครับ
เป็น Mustang นะคะ
ครับผม
และคันนี้เป็นคันที่3 เหตุผลที่ว่าตั้งแต่ Alphard แล้วก็ Mustang เนี่ยไม่ได้มาส่ง เพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงของ โควิดที่เพิ่งมาแรกๆ
ครับ
แล้วเราก็มีนโยบายในเรื่องของ ไม่มีการออกคือ ไม่เดินทางต่างจังหวัดนะคะ ช่วงนั้นนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าซาซาแล้ว แล้วก็วันนี้ที่เรามาเนี่ยทั้งทีมงานเราเนี่ยเรามีการตรวจATK กันเรียบร้อยแล้วทุกคนนะคะ
ครับ
ก่อนที่จะเดินทางไปหาลูกค้า เราต้องดูแลตัวเราเองก่อนว่าเราปลอดภัยไหมนะคะทุกคนเลยค่ะ
ครับ
แล้วถ่ายเป็นวิดีโอด้วยเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดให้ดู
ครับผม
<laughs> เอาละค่ะขออนุญาตยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ ช่วงนี้อย่างที่บอกนะคะ ดอกไม้เราให้เป็นกระถางเลยนะคะ
ใช่
ชอบไหมชอบไหม
ชอบค่ะสวยมาก
ผู้หญิงจะชอบอยู่แล้ว แล้วกุหลาบปลูกเองนะ
อ๋อ
เพราะว่าพี่ไปเหมามาจากสวนเลยเหมามาที่500ต้น
อ๋อ
แล้วก็เอาไว้ที่โชว์รูมเลย เพราะว่าเราต้องการเน้นในเรื่องของความปลอดภัยจริงๆ คือดอกไม้สดเราควบคุมไม่ได้จริงๆ แล้วถ้าฉีดแอลกอฮอล์ก็กลัวมันเหี่ยว
ค่ะ
ครับ
พี่ก็เลยตัดสินใจแบบเหมามาเลย500ต้นลงโชว์รูมแล้วก็ดูแลกัน
ครับ
ดูแลรดน้ำพอจะให้ลูกค้าทีก็ไปเลือกต้นที่ดอกสวยๆ แล้วก็มาจัดใส่กระถางแล้วก็มาส่งลูกค้า
ครับ
นะคะ ปลอดภัยค่ะ <laughs> เอาละค่ะก็ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณอิมนะคะ
ครับ
คุณเนทและครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะ ขอให้รถยนต์คันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลย
โอ๊ย ขอบคุณมากค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
อันนี้นะคะก็จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์
ครับผม
นะคะของ AEY พร้อมด้วยยาฟ้าทลายโจรนะคะ พร้อมด้วยกระชายขาวนะคะ ผสมพลูคาวนะคะ ก็จะเป็น ชุดเขาเรียกว่าชุดป้องกันโควิดแล้วกันนะคะ ป้องกันและรักษาค่ะนะคะ ก็เอาไว้ดูแลกันนะคะเพื่อฉุกเฉิน แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลรถยนต์นะคะค่ะ ก็จะมีพวกน้ำยาล้างรถนะคะ น้ำยาเช็ด ริ้วรอยรถ แล้วก็น้ำยาดูแลเบาะนะคะ ชุดนี้ให้ด้วยค่ะ คุณอิมถามนิดนึง ตอนที่คุณอิมซื้อเนี่ย คิดไหมคะว่า AEY Auto Import เราจะมาเปิดสาขาที่โคราช
ไม่เคยเครียดนะครับ
ไม่เคยคิด
ใช่ครับเป็นเซอร์ไพรส์เลยครับที่เวลาลูกชาวเปิดศูนย์โคราชมันเซอร์ไพรส์มากมันโอ้ดีใจเนาะ
อ่ะ เซอร์ไพร
ใช่
ส์ แล้วได้เอารถทั้งสองคันไป
<laughs>
service มาแล้วหรือยังคะ
ไปเซฟิปาแล้วครับ
เอาไป service ที่สาขาโคราชมาแล้ว
ครับผม ครับอยู่โคราชคันหนึ่งแล้วก็อยู่กรุงเทพคันหนึ่งครับ
อ๋ออยู่กรุงเทพคันหนึ่งนะคะ
ครับผม
ก็อันนี้ก็คืออย่างที่เคยพูดตลอดเวลานะคะ ว่าเราพัฒนา แม่ <laughs> พัฒนาเรื่องการบริการอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็แล้วก็พอเปิดปุ๊บเนี่ยคุณอิมรีบเข้าไปดูเลย
ใช่ครับ <chuckles> ใช่ครับ <chuckles>
ใช่ไหมคะ ค่ะ ก็ ถูกใจเนาะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ไม่ผิดหวังนะซื้อที่เรา
ครับ <chuckles>
ค่ะนะคะคันนี้คันที่3แล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มันในช่วงนี้เราถือว่าเป็นช่วงที่ควบคุมกันได้ด้วย ก็เลยมาหาลูกค้าดีกว่า แล้วก็เมื่อกี้ก็แวะไปที่สาขาโคราชมาด้วยนะคะ
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะคะ
ครับขอบคุณเหมือนกันครับ <chuckles>
ค่ะ คุณนิดล่ะรู้สึกยังไงจากการติดตามมา
<chuckles> โอ้ ดีใจมากค่ะ ที่แบบ <tsk> อืม
ค่ะ
อาจจะมีคันที่ 4 ก็ได้เนาะ <laughs>
โอ้ยขอบคุณค่ะนะคะ ก็ในเรื่องของที่ว่าดูจากสื่อดูจากเพจมาแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
วันนี้ มาเจอกันแล้วก็ใช้กันเป็นคันที่3แล้ว
ค่ะ
การบริการเป็นไงบ้างคะ
บริการดีค่ะแนะนำดี
ค่ะ
แล้วก็ รวดเร็วค่ะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ
จะคุยฮัลโหลฮัลโหล
<laughs>
<laughs> ค่ะก็อันนี้นะคะก็ในช่วงนั้นก็คุณแอมก็จะเป็นคนอธิบายผ่านทางวิดีโอคอลใช่ไหมคะช่วงที่ส่งมอบโดยที่เดลิเวอรี่ที่ไม่มีใครมาส่งเนาะ
ใช่ ค่ะ
วันนี้ก็ไม่ต้องวิดีโอคอลกันแล้วค่ะเดี๋ยวแนะนำกันเลยนะคะคุณแอมอธิบาย
<chuckles>
option หมดหรือยัง
ได้ไปพอสมควรแล้วครับ
อ่ะฮะคันนี้มีชุดแต่ง Kevlar ด้วยนะ
ใช่ครับ
ได้บอกหรือยังคะ
ยังครับ
ยังเลยใช่ไหมคะคุณแอม
คุณเอ๋บอกเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> เอาละค่ะท่านใดสนใจทักทายมาได้นะคะพูดก่อนนะคะว่าช่วงนี้นะคะรถ ขาดตลาดแล้วถ้าใครสนใจ Cayenne Coupe เรามีสีขาวเบาะแดงรับรถได้ทันที Full Option สุดๆนะคะและสี Cayenne คาดว่าจะมามีรถพร้อมส่งมอบอีกทีนึงคือปลายเดือนนี้นะคะ น่าจะประมาณ3คัน4คันแค่นี้ค่ะแล้วก็ที่เหลือนี่เราตอบไม่ได้จริงๆเพราะรถมันยังไม่ลงเรือแล้วก็ช่วงนี้ก็เรื่องสงครามเรื่องที่เขารบกันก็พูดเลยว่าอีกไม่นานกระทบกันยาวแน่นอนกับรถที่จะต้องมีจำหน่ายให้กับลูกค้านะคะท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่รีบนะคะ เอ๋ไม่ได้ขู่นะคะทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นตามที่เอ๋พูดตลอดเวลาเลยค่ะว่าตอนนี้มันขาดตลาดจริงๆวันนี้พอหาได้แต่อีกไม่นานก็เชื่อเลยค่ะว่าเดี๋ยวมันก็หมดหมดแล้วก็จะไม่มีขายกันนะคะเดี๋ยวต้องมาของานคุณอิมทำด้วยนะ
อา <chuckles>
เดี๋ยวไม่มีรถขายละ <laughs> ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวถ้าไงแล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณแอมพาชมอีกครั้งครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วครับ
ครบแล้วใช่ไหม คุณ
อ๋อๆนี่
นะคะอันนี้ก็จะมีหมอนใบเดียวนะคะหมอนใบเดียวในโลก จะเป็นหมอนที่มีรูปเดี๋ยวให้ดูค่ะให้ท่านผู้ชมดู เป็นหมอนที่มีรูปรถนะคะแล้วก็รูปคุณอิมและครอบครัวนะคะแล้วก็มีคุณเอกกลางปีกค่ะอบ
ใบที่3 <chuckles>
ใบที่ 3 <laughs> โอเค พอจะอ่านสโลแกนคุณนิดดีกว่าคุณนิดอ่านสโลแกน AEY ให้ชมหน่อย
โอเคค่ะ เต็มที่ให้บริการค่ะ ประสานความประทับใจ ห่วงใยคุณภาพ เพื่อมิตรภาพที่ดีตลอดไป ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว AEY Auto Import ค่ะ
ขอบคุณนะคะอันนี้นี่คือสโลแกนของเรานะคะแล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือ เดินหน้าเรื่องการบริการอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะค่ะนะคะโชว์รูมเราอยู่ที่
รามอินทรากม.14 ใกล้แยกมีนบุรีครับผม
เบอร์โทรค่ะ
025874666 นะครับ แล้วก็ฮอตไลน์ 0866681999
โอเคได้อยู่ได้อยู่
สุดยอดครับสุดยอด <laughs>
เอาละค่ะถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณลูกค้าทุกท่านแล้วก็ มา ร่วมแสดงเขาเรียกว่าร่วมแสดง
Happy Birthday ด้วย
ความยินดี Happy Birthday กับคุณอิมด้วยนะคะขอให้มีความสุขทุกวันที่ตื่นนอนขึ้นมาให้มีความสุขมากกว่าวันวานค่ะ
นะฮะ
ค่ะ บ๊ายบายชมกันอีกครั้งหนึ่งรอบคันนะคะ
ชอบเหรอ แม่ให้
เนี่ยอยากเป็นนักร้องใช่ไหมคว้าไมค์เลย เหมือนใครเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนแม่มะ
เหมือนแม่ ผิวแม่หน้าพ่อไหม <laughs> หรือเปล่า
อ่าฮะ อ่าฮะ ตาโตเหมือนแม่
ชอบมองลูกโป่ง
นี่ลูกโป่งลูก ลูกโป่งค่ะ อ่ะให้ชม เซอร์ไพรส์ไหม คิดว่าจะเอามาไหม <laughs> เพราะเลยวันเกิดแล้วใช่ไหม <laughs> ค่ะให้ดูสีใกล้ๆหน่อยค่ะ ดูตรงโลโก้ Porsche ก็ได้ให้ดูสีใกล้ๆนะคะเซอร์ไพรส์ก็ Happy Birthday ด้วยนะคะ เมื่อวานก็สุดวิสัยจริงๆเนาะ